จอมนาง นางขวัญชนก ปกครองพระสงฆ์สืบสาย หญิงสอดส่องเอาใจใส่ ไม่หนีหาย เธอ ห่าง ส่วนตัวหญิง ตระหนกวัน เป็นคนเดินเอาแต่ใจ ฉันหญิงในตัวไม่กลัวใคร เป็นคน นิสัยผูกพัง ส่วนตัวหญิง จันดารา มีกิริยา เรียบง่าย ไม่เคยต้อง เมื่อชาย ในห้องหัวใจ ยังว่าง ไม่ใช่ ดอกไม้ ราคาถูกที่เขา ปลูก ริมทาง
อย่ามานะ เรา ขุนพล อารยันเป็นขุนทหารนามระอุ ส่วนเราขุนพล ทัศยุ ทำงาน บรรลุทุกอย่าง ได้เป็นทหาร ท่านดี ได้ทำหน้าที่ ครบครัน ส่วนเราขุนพล อารยัน ทำงานทุกวันไม่ว่าง ยังเป็นหนุ่ม เนื้อแน่น ผมยังไม่มีแฟนสักคน ที่ดาสาวสามคน เราหวัง วิพลเคียงข้างแอบรัก สามพระธิดาแต่ใจ ไม่กล้า วิล ผมเหมือนจิ้งหรีดชาย ดิน ที่หวัง จะกินน้ำค้าง ผมเหมือนจิ้งหรีดที่หวีดลง หลงรักแม่น้อง สามนาง
ทหารเมืองนี้เจ้าชู้จริงๆเลย
หญิงด้วยพุทธเจ้าค่ะ
ที่แรก
ผมไม่สบาย
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจ
ทำไม
ทีแรก
ที่แรก หนู จะไม่ออก แต่เด็กๆมันวิ่งมาบอก หนูเกี่ยวไหล ตอกแล้วนะ แต่พอหนูออกมันเสือกไปแอบ มันบอกว่าแสบที่ตา
ชุดมึงแวบขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ไอด้วย
หนูชื่อแก้วเก้าหนุ่มสาวไทยเท้า หนูลานมนรักคนเก่ง หน้าตาคมคำมาสร้างความพึ่งแค่ลงลำยังไม่เก่งแก้วเก้า กาบนายน้ำที่มาจนเจือให้รวยล้นเหลือทั่วเก้า
เอาละครับ
แต่ เกลียดที่ไอด้วย
รางวัลหน้าเวทีครับ
ออกมาแล้วสวยไหมล่ะคะ เขาเรียกว่าจ๊ะคันหู หนูก็มีอยู่สองรู แต่ยังหาทั้งหูไม่ได้ หนูมีรูหูแต่ไม่ใส่ต่างหูปล่อยไว้กลัวลูกตันตาย
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องมาจากพัทยา
ขอบคุณค่ะ
ขอลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณแม่ออนด้วยนะ
กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่
ค่ะ ขอบคุณแม่ออยนะ
มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเราพร้อมด้วยนางเอกผู้นำทีมงาน
ขอบคุณแม่นะ
เดี๋ยวคืนวันที่ 23 วัดหัวสะพานครับพี่น้อง พบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร 24 ก็วัดตะคอครับไผ่สาลีนครสวรรค์ 25 โรงงานปลาร้าจ่าวิรัตนะครับพี่น้อง ตำบลท่าน้ำอ้อยพยุหะนครสวรรค์ แล้วก็26วัดชายทุ่ง อำเภอสรรบุรีวัดชัยนาทครับ
ถวายบังคมด้วยเพคะพระพี่นางเจริญสุขเลยจ้าน้องหญิง
ถวายบังคมไปค่ะ
ตั้งแต่สิ้นบุญพระบิดาพระมารดา ก็มีเพียงพี่ขวัญชนก เป็นจอมกษัตริย์แห่งแผ่นดินสาวัตถี ด้วยพี่นั้นเกิดมาเป็นหญิงการปกครองบ้านปกครองเมือง อาจจะสู้ชายไม่ได้แต่พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุดเพื่อปกครองประชาราษฎร์ของแผ่นดินสาวัตถีนะจ๊ะ
ดีแล้วไปคะพระพี่นางหม่อมฉันก็ดีใจที่มีพระพี่นางงั้นน่ะปกปักรักษาดูแลบ้านเมือง
แต่พระพี่นางกนกวันไปค่ะ พระพี่นาง
องค์หญิง
พูดมาพี่ไม่ใช่คน
เอามาเลย
คือว่าหม่อมฉันอยากจะเตือนพระพี่นางไว้บ้างหม่อมฉันอยากให้พระพี่นางฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนไว้บ้างถ้าหากวันไหนเกิดศึกเกิดสงครามขึ้นมาจะได้สู้เขาได้ไงล่ะเพคะ
จริงๆนะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
นี่
องค์หญิงน่าต้องฝึกเอาไว้บ้าง ต้องมีฝีไม้ลายมือติดตัวนี่ถ้าอยากจะ มีฝีไม้ลายมือติดตัวอยากจะให้กระหม่อมฉันทั้งสองสอนเนี่ยก็ไลน์มาเลยนะพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวกระหม่อมฉันไปสอนถึงที่เลย
จะสอนอะไรนักหนาฮะโอ้ยนี่เราทั้งสามคนเนี่ยเป็นถึงผู้หญิงจะไปสู้รบปรบมืออะไรได้กับผู้ชายอกสามศอก
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้พวกชาวขแมร ได้นำกำลังทหารมาประชิดติดเมืองแล้ว
ไปเก็บข้าวเก็บของเข้าไปหมดเลยนะเก็บหมูเก็บหมาเก็บไปหมดแล้วเอาหนีเอาตัวรอดไปกองทัพมาแล้วเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่นาง
อะไรนี่กนกวัน เอะอะโวยวาย ยามหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ ทำไมไม่ใช้สมองคิดไตร่ตรอง ถ้าเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้
ใจเย็นก่อนสิเพคะ ถ้าพระพี่นางคิดจะหนีเราก็ต้องหนีกันไปเรื่อยๆ
ครับ
เราสู้กับมันสิเพคะจะไปกลัวอะไร
นี่ จะบ้าเหรอจะไปสู้ยังไงได้ ทำศึกทำสงครามนะ ฉันคนหนึ่งแหละไม่ไปด้วยล่ะไปทำไมล่ะไปให้เขาแทงไง
กนกวัน ไม่ได้เรื่องเลยหยุดเดี๋ยวนี้เลย
องค์หญิง องค์หญิงต้องไปนะพระเจ้าค่ะศัตรูอาจแบ่งเป็นสองฝ่ายก็ได้ฝ่ายที่หนึ่งอาจจะเข้าทางหน้าเมืองฝ่ายที่สองอาจจะเข้าหลังเมืองแล้วองค์หญิงจะมีภัยนะพระเจ้าค่ะ
จริงนะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
ที่ท่านพูดมาก็มีเหตุผลอยู่กนกวัน จะไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นไปกับพี่ อาเรียทัศยุ เจ้าทั้งสองคนจะเป็นทัพหน้า ส่วนเราขวัญชนกจะเป็นทัพหลวงออกปราบศึกชาวขแมรในครั้งนี้
รับได้เข้า
ขอให้ท่านโชคดีอย่ากลัวนะเพคะ ไปด้วยกันเพคะ
เอยน้องคำนับรับอาสา เอยธิดาพัน เราหม่อมฉันเอยเตรียม ออกไปดู เรียงออกรบ ไปเลย ไอ้คนนั้นน่ะไปด้วย พัด
เดี๋ยวก็ตกเวที
สยุ มุ่งหน้าไป ปราบศัตรู
ไปเพื่อนนี่
เกียร์ไม่ได้ร้องได้มั้ยล่ะ
ไม่ต้องร้อง
ไปแล้วครับ
ไปออกรถด้วย
อ้าวเฮ้